สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมบอยเสถีฐีนัคราชอีกแล้วนะครับวันนี้อย่าเพิ่งปิดหนีไปไหนชมกันเปนเพลินนะครับผมจะพามาชมพื้นที่อาเกินก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีใครดูผมติดถนนลาดยางนะแปลงเนี้ยเออติดถนนลาดยางอ่ะนะ250เมตรไปทางนู้นเลยนะ250เมตรน้ําไฟพุดภับนะครับยกแปลงอยู่แค่4.75ล้านอ่าติดถนอนอย่างนี้นะบ้านคนมียอะแยะนะครับเนี่ยวัดโรงเรียนอยู่แถวนี้นี่เองนะครับ น,นี่เกินให้ฟังก่อนนะเกินให้ฟังก่อนเนี่ยเห็นไหมฮะมีวัดด้วยนะครับแต่ผมมารีวิววันที่15้าพฤษภาคมช่วงประมาณบ่ายสองไม่มีใครขับรถออกมาแน่นะครับอ่าแวะดูดินก่อนแวะดูดินอ่าดินร่วนเลยครับอันนี้เขาปลูกปลูกต้นไม้ปลูกมันสำปะหลังปลูกป่าปลูกอะไรกันนะนะเนี่ยเห็นไหมน้าสิบห้าเนี่ยฝนยังไม่ตกนะเนี่ยบรรยากาศยังเป็นอย่างเงี้ยนะครับต้นใหญ่ๆนี่เขียวเลยอะฮะต้นหญ้านี่ก็แห้งบ้างธรรมดาเพราะมันยังไม่เข้าสู่ฤดูฝนเต็มที่นะครับไปลางนี้ คุดแดงนะถนดคุดแดงด้วยเออคุดแดงนะครับยาวเนี่ยเดี๋ยวก่อนพาเดินดูอ่ะเล่าให้ฟังก่อนยาวเนี่ยสองเมตรนะครับแล้วก็ลึกเข้าไปเนี่ยประมาณ160เมตรด้านหลังก็2 5 0เมตรเป็นสีดำผืนผ้าเลยนะครับข้อดีของแปลงนี้คือติดถนนนะครับยาวขนาดนี้เลยนะครับแล้วราคาพอจับต้องได้เลยนะครับข้อเสียคือตรงปลายนะั้นถนนมันชรุดหน่อยนึงอ่ะโอเคนี่คือข้อมูลโดยคร่าวๆเราไปยืนในที่เรานะครับหันหน้าออกถนนคือตะวันออกเฉียงใต้นะ ยืนในที่เรานะครับเนี่ยสมมติเรายืนในที่เราละละหันออกถนนปื๊ดเนี่ยคือออกเขียงใต้นะครับห่างจากกรุงเทพผมจุดอ้างอิงของผมคือเซนตันริสเกตนะฮะประมาณ130ยมกิโลประมาณ130ยมกิโลนะครับรถประมาณชั่วโมง45นาทีกว่ากาต้นมะขามต้นใหญ่นี้อยู่ในที่เรานะครับคลาสสิกมากนะครับหลายร้อยปีที่เรามันจะเข้ามาตรงนี้หน่อยหนึ่งนะที่บ้านนอกเขาเว้นเยอะเอาง่ายๆอ่ะเนี่ยเขาเว้นเยอะ นะครับแต่เดี๋ยวต้องจบด้วยรางวัดนะเดี๋ยวต้องจบด้วยรางวัดอันนี้คือหลักเขตนะครับอ่านี่คือข้อมูลนะครับแล้วมันก็จะตรงเข้าไปตรงเข้าไปอีกประมาณสัก160เมตรนะเข้าไปด้านนี้นะครับที่ถ่มดินไม่เกี่ยวอ่ะไปเดี๋ยวเราไปเดินดูกันอ่ะเดินไปเรื่อยๆกันโอ้ร้อนมากครับวันนี้อากาศสุดๆนะครับจุดเริ่มต้นเดี๋ยวผมเดินวนกลับมาใหม่นะเริ่มจากตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมหมุนตัวนิดนึงนะครับหมุนตัวหน่อย ท,ที่ถมดินไม่เกี่ยวกับเรานะเป็นหมู่บ้านนะครับเริ่มจากที่ถมดินนะเวลามองมาจะได้ไม่งงอ่ะไปผมเดินกลางถนนเลยแล้วเดินตรงไปตรงนี้กันนะครับเนี่ยตำก่าถนนที่แปลงนี้ก็ประมาณหัวเข่า,าตีไว้ไม่ถึงเมตรแล้วกันหัวเข่าเนี่ยนะโล่งๆเนี่ยนะครับเนี่ยหมดนี้เลยมันมีต้นไม้อยู่ข้างทางนะมาขึ้นลกนิดน,นึงนะครับต้องตัดออก แถวนี้อินเทอร์เน็ตมีหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ผมดูเหมือนเหมือนจะมีนะดูจากสายข้างบนไม่แน่ใจเนี่ยนะครับมันก็เลาะไปเดี๋ยวผมเดินมุมถนนก่อนเนี่ยที่เห็นเนี่ยในเฟรมเราเนี่ยนะฮะสองร้อยห้าสิบคูร้อยหกสิบคร่าวๆยี่สิบหกไร่ครึ่งนะครับถนนคุดแดงสี่จุดเจ็ดห้านะครับผมต้องพูดย้ำด้วยเดี๋ยวผมก็ลืมไม่พูดเดี๋ยวผมก็ลืมอ่ะตรงมาเรื่อยๆเลยอันนี้ที่ข้างเคียงอะนะเออผมลืมบอกไปอยู่ที่อำเภอร,ราขวัญน,นะครับอำเภอราขวัญ บ้านหนองสนุนนะครับเราขวัญกาญจนบ,บุรีติดสุพรรณเลยนะถึงจะอยู่เราขวัญกาญจนบ,บุรีก็จริงแต่ติดสุพรรณนะฮะติดสุพรรณเลยนะครับมาไม่ยากเห็นไหมที่ผมบอกมันมีต้นนี้พวกนี้ขึ้นมาด้วยนะครับเนี่ยเนี่ยแบ่งนี้แหละมีบ่อน้นาด้วยนะมันต่ากาถนนก็ประมาณไม่เท่าไหร่หรอกครับเอาพื้นที่เอาข้อดีเป็นหลักบางคนบอกโอคโูต่ำนถนนต้องเมตรนึงเอาเอาไหมล่ะถ้าเท่าถ,าถ,าถานนเราไล่ละละ้านเอาไหมล่ะเออ หมดเนี่ย2ี่สิบกไร่ครึ่ง4ี่จุด็ห้าล้านเองนะครับไร่เท่าไหรไม่แน่ใจเราไปกดเครื่องคิดเลขก็แล้วกันนะครับอันนี้เป็นผู้สานะครับผู้ซาข้างทางเนี่ยติดยาวอ่ะดินเขาก็เหมือนดินเราออันนี้ดินเขาพวนนะเขาพวนดินพวนดินจะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยนะอยู่ชุมชนนะครับข้อดีมีข้อเสียมีไฟฟ้ามีแน่นอนปลาปลามีแน่นอนนะครับหน้ากว้างแน่นอนนั้นคือข้อดี นะครับข้อเสียก็คือมีถนนชำรดอยู่นิดนึงตรงไปเนี่ยนะเดี๋ยวนิดเดียวมันจะเลี้ยวขึ้นถนนระยางอีกเส้นหนึ่งนะครับไม่กี่ร้อยเมตรเสร็จแล้วเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาตรงไปอีกประมาณสัก7 8กิโลก็จะขึ้นเส้น33 3เส้น33%ที่มาจากนครปฐมอ่ะตรงหนิ่งมานั่นแหละนะครับจาก3มามสนไมล์ไรแมนอ่ะมันมาต่อ3 3 3ที่อำเภออู่ทองนั่นแหละนี่คือข้อมูลไป่างนี้นะเดี๋ยวถ้าตัดหญ้าออกตรงนี้โอ้จ้ำเลยสวยเลยนะครับอดีตก็ปลูกอ้อยครับอดีตปลูกอ้อย อ่ะเนี่ยนี่คือข้อมูลอ่ะเดินกันไปดินจริงๆเนี่ยพอพวนแล้วปุ๊บนะไถแล้วนะมันจะดูสูงเพราะดินมันจะฟูอ่ามันจะดูฟูพอมาดูด้านเรามันจะดูเรียบๆดูตำต,ำตำกว่าเพราะว่ามันยังไม่ได้ไถมันเรียบโดนน้ำฝนเรียบอะไรงนี้ไงหลักการง่ายๆครับนี่ยังไม่จบที่เราเลยนะยังไม่จบครับ มองไกลๆไปนู้นที่ถมดินเห็นไหมนู่นนะครับตรงไปที่เข้าหมู่บ้านนะถนนมันเป็นเดวยมันไปอ้อมออกได้อ้อมปื๊ดอย่างเงี้ยนะดูมือผมนะอ้อมไปแล้วมันก็มา,มาจบกับเส้นเนี่ยเส้นหลักตรงเนี้ยชนกันครับเห็นไหมมันลกปานะครับโอ้ป่าหญ้าตัดแค่ครึ่งวันก็เสร็จแล้วสองพันพันสองพันจ้างเขาก็หมดแล้วนะครับอย่าไปเอาป่าญ้ามาลกนะจากสี่ร้านเหลือร้านนึงล่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่เอาครับผมเจออย่างนี้บ่อยมากครับ เราเอาภาพโดยรวมดีกว่าครับเรื่องการลดลราคาไมนเป็นเรื่องปกติฮะแต่บางคนที่ผมเจอส่วนใหญ่คือไปทะลุทะลวงถล่มทลายให้มันเละเทะปนปี้อะไรเข้าไว้เพื่อให้ได้ประโยชน์จากการต่อรองอะไรเงี้ยมันมันต้องดูเรื่องครับบางคนเขายินดีขายในราคานี้เพราะเขาที่เขามีตําหนิอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีหลายอย่างนะครับรบกวนชมที่ก่อนต่อดีกว่าครับตามมารยาาสากลทั่วไปนะครับพอดีที่ดินเอาง่ายๆผมพูดเสมอช่วงหลังอะ่ะเคยเข้าไปในห้างไหมล่ะ เขาให้ต่อราคาไหมล่ะเขาติดป้ายเท่าไหร่ก็เท่านั้นอะ่ะทําไมไม่ไปต่อเขาล่ะครับแต่ทําไมไปตลาดสดนี่ต่อจังเลยอะ่ะมาตรฐานมันอยู่ตรงไหนล่ะครับหรือมองว่าในห้างมันคือของฝรั่งหรือยังไงถึงต่อรองไม่ได้ไอ้ตลาดสดมันคือของคนไทยนะครับต้องต่อหรือยังไงมันมันมาตรฐานต้องไหนล่ะครับ ที่ดินก็เหมือนกันนะฮะมันต้องมาชมก่อนตามหลักทั่วไปนะครับชอบไม่ชอบบางคนตั้งเขาขาย10บาทนะครับเขากะลด9บาทไปต่อจนให้เขาแบบไม่ไมาดูที่นะไปต่อเขาจะเจบาทเขายอมให้เพราะเขาร้อนเงินเจ้าของสุดท้ายก็ไม่มาเอาละเฉดหน้าสบายใจเลยคนต่อเพราะอะไรสะใจได้ต่อได้ละแล้วก็หายนำศีรษะหายไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นผมถึงอยากนะฮะว่าชมที่กันก่อนดีกว่าก่อนต่อรองนะครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันครับมาชมได้นะครับชมบอยเศรษฐีก็น่าคลาดอย่างที่ผมพูดตลอดนะฮะชมปีนี้อีก3าปีค่อยค่อยซื้อก็ได้เอาจนท่านเชื่อใจไปอย่างเนี้ยนะใครมั่นใจเชื่อใจ15วันมาจําสอ0 0มืได้เลยจะไม่มาชมก็ได้นะ20,000นอ่ะ เออสองหมื่นนะครับมาจาเลยสิบห้าวันแล้วมาโอนแต่ต้องรังวัดก่อนนะเดี๋ยวรังวัดให้แล้ววันที่ไปโอนที่สํานักง,งานที่ดินเดี๋ยวผมคืนให้สองหมื่นนะครับแล้วท่านยังไม่ต้องจ่ายนะไอ้สีเจ็ดห้าเนี่ยสี่ล้านเจ็ดห้าอะไรยังไม่ต้องจ่ายนะจนกว่าชื่อโฉนดจะเป็นหลังของท่านผมก็รันตีด้วยอย่างนี้เลยอ่ะนี่ยังไม่จบนะครับสองรยหสิบเมตรอ่ะเอา้าดูดิมันไกลแค่ไหนแล้วครับข้อดีคือนะมันมมมััมันนนยาวเดี๋ยวให้ดูข้อเสียนี่ก็ยังไม่จบอีกนะครับไปเรื่อยๆ เนี่ยยังผืนนี้ยังอยู่นะครับเนี่ยแทนที่มันบอกนะเอาไอ้ตรงนี้ออกนะโอ้โหแบ่งล็อกขายนี่สบายเลยครับใครเอาไปแบ่งล็อกขายไปแบ่งพี่แบ่งน้องก็ได้สบายครับหารก็หลายคนก็ได้อันนี้ฉนดเดียวนะครับฉนดนเดียวซื้อที่วันนั้นเอาฉนวกลับวันนั้นเลยไม่ต้องรอครับเห็นมอไซค์วิ่งไหมไหมตรงเนี้ยประมาณสักสี่รอยเมตรนะถนนมันชํารุดชํารุดหมดเขตที่เราอะถนนมันชํารุดนะครับนี่คือข้อเสียที่ผมมอง ย,ยังไม่จบนะจบตรงนี่ตรงคันเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอที่ป่านี่ไม่ใช่ของเรานะไอที่ป่าไม่ใช่นะครับไอที่โลง่งๆของเราหมดผมให้ดูจุดเขตก่อนเนี่ยเห็นไหมมันมันชํำรุดนิดเดียวเดี๋ยวมาดูในร,ร่มกันนี่ยังไม่สุดเขตเราอีกนะครับสุดเขตเราอยู่ตรงนี้เนี่เนี่นี่สุดเขตเราอยู่ตรงนี้เนี่ยตรงคันพี่เนี่เนี่ยเดี๋ยวผมหาในแบบก่อน จะมีรถวิ่งสักคันไหมเสาไฟกี่ต้นเนี่ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวนับให้ก็ได้ถึงจะถึงถนนใหญ่หนึ่งสองสามสี่ห้าต้นครับห้าต้นห้าช่วงเสาไฟอะครับเนี่ยซูมดิต้องซูมไม่ซูมไม่เคลียร์ครับเห็นไหมเห็นถนนระยัางไหมสี่ร้อยเมตรประมาณนะเนี่ยเนี่ยครับข้อเสียข้อเดียวพอจากนี้ไปปุ๊บ โอ้ผมเดินเส้นตรงนี้ันใช้เวลา9นาทีอ่ะ250เมตรกว่าที่เราละไปไปดูขอบเขตกันที่เราเนี่ยเหมือนได้ที่งอกนะคำว่าที่งอกหมายความว่าที่หลวงเนี่ยโอ้โหเว้นไว้เราให้เราเพียบอะครับเกือบเดี๋ยวเดี๋ยวหันหลังก่อนเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนหลักมันอยู่นี่คือถ้าเป็นสีเลงก็ไม่เดือดร้อนเราอะบางที่นีดเขตเราติดถนนเละข,ขยายมากินที่เราเนี่ยประมาณ616 สิบสองเมตรอะครับสองเหล็กเส้นอะเส้นหนึ่งมันยาวหกเมตรใช่ไหมเหล็กเส้นเนี่ยเออเนี่ยีลดไปแล้วลดมาแล้วเห็นไหมเออเนี่ยตองอย่างนงี้เนี่ยครับได้เหมือนที่ได้ฟรีหลายไร่อะครับแล้วมันก็มีร่องน้ํามาเนี่ยร่องน้ําอย่างเงี้ยอยู่ข้างๆที่เราอยู่ในที่เรานะนี่คือขอบเขตของแปลงนี้นะครับเนี่ยเราจะมีเสาประคองไปตลอด ไปง่ายๆเลยที่เป็นป่าไม่ใช่ของเราไอที่ล่งของเรานะครับเรามีร่องน้ําด้านข้างด้วยน้ําคือน้ำฝนนะฮะส่วนใหญ่เป็นน้ําฝนเห็นไหมเนี่ยลงทั้งหมดของเราผมซูมนะเห็นต้นมะขามใหญ่ที่มคู่ตอแรกป่ะกล้องผมซูมได้ดีด้วยเห็นหลังคาวัดเดสีเหลืองเห็นรถผมจอดนั่นแหละขอบที่ไกลนะครับจากนี้250เมตรอ่ะลองเดินมุมนี้ดูนะครับ ปกติไม่เคยดเคยไม่ได้เดินมุมนี้นะผมเดินข้างในเนีย่ยเดินไปเรื่อยๆมีบ่อน้ำอยู่ลูกหนึ่งนะครับมาทำการเกษตรได้มาปลูกป่าได้เดี๋ยวเข้าไปในร่มก่อนไปในร่มแล้วเดี๋ยวผมจะลองกดเครื่องคิดเลขดูซิว่าตกเฉลี่ยไร่เท่าไหร่เมื่อกี้ผมก็ไม่ได้กดนะครับผมจําเป็นไร่เออผมจําเป็นแปลงผมไม่ได้จาเป็นไร่เขตนี่คือขอบเขตของเรานะที่ผมเดินอยู่นี้คือที่เรานะครับ อ่ะเนี่ยมันไม่ได้ต่านะครับดูดีๆนะฮะมันไม่ได้ต่ำกับถนนมากไปป่าหญ้านะถ้าเอาออกก็โล่งเลยแต่บังเอิญที่ผมยืนเนี่ยมันเป็นคันสูงเดี๋ยวจะไปตําหนิว่าที่มันเตี้ยมันต่ำกับถนนไม่เยอะครับอ่ะมาถึงตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมดูแป๊บเดียวผมกดเครื่องเลขแป๊บเดียวนะฮะอ่าผมเอาสี่เจ็ดห้าสี่ล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นนะครับตั้ง หารย6 5ไล่ละแสนเจ็ดกว่า,วาครับเฉลี่ยนะไร่ล,ละแสนเจ็ดกว่า,วานะครับไปเรายังเดินไปอยู่ยังไม่จบครับหมดเลยนะครับ น้ำเนี่ยมันน้ำฝนนะครับมันไม่ใช่น้ําคลองน้ําหนองน้าอะไรทั้งนั้นแหละครับน้ําฝนทั้งนั้นแหละครับฝนตกมันดูหน่อยนึงเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าใจว่าเป็นเป็นคลองนะครับไปเดินไปตอ่อยังไม่จบครับต้นไม้ใหญ่เนี่ยถามว่าได้ไหมผมตอบไม่ได้แล้วครับจนกว่าจะลางวัดนะครับเราถึงเส้นตรงอ่ะเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวนะครับผมขออนุญ,ญาตดูข้อมูลผมแป๊บนึงเอ่อ เข้าไปอีกหน่อยยังไม่ถึงครับมองไม่เห็นอ่ะยังไม่จบครับประมาณร้อยหกสิเมตรนะครับเดี๋ยวพอสมควรนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตลงไปเดินข้างล่างอันนี้มันเป็นคันมันเดินยากเดี๋ยวลงไปเดินในที่เรา แต่ผมก็ต้องสไลเดอร์ลงไปตรงนี้นิดนึงนะครับรอดไหมเนี่ยผมหกล้มกิ้งก็ายว่ากันนะครับอะโอเคลงมาสู่สภาวะที่ปกติอันนี้มันเป็นที่คันอ่ายังไม่จบนะครับอ่ะเนี่ยครับเนี่ยที่เรายันไปต่อเรื่อยๆ หมดนี่เลยนะฮะผมใช้ห้านิ้วเลยกันหมดเลยนะครับผมถึ่งบอกไงว่าไอ้ที่ริมถนนเนี่ยเ้าก็ตัดป่าออกนะโอ้โหมูลค่ามหาศาลครับราคาจะเปลี่ยนไงเปลี่ยนด้วยมุมมองคนไงแต่มูลค่ามันเท่าเดิมครับเคยได้ยินไหมที่เขาบอกแบงค์พันตกางถนนน่ะแบงค์พันต่อให้ยับยุ่ยี่เปิดคิดคงคิดคนเท่าไหร่มูลค่ามันก็เท่าเดิมก็คือหนึ่งพันบาทที่อ่ะจะเป็นยังไงมันจะมีฝนตกมันจะมีย้าขึ้นยังไงมูลค่าก็เท่าเดิมครับอยู่ที่เราไปตีค่ามันนะครับ จริงๆอันนี้เรื่องจริงๆข้างหลังนี่ส่วนใหญ่เนี่ยอดีตเขาปลูกมันกันมันสำปหลังนะนะไปยังไม่จบนู่นแล้ะครับข้างหลังนู่นแหละครับอะไรมันจะจบง่ายขนาดนั้นร้อยหกสิบเมตรอ่ะนี่ผมเดินแค่สองเส้นนึงผมจะอว้วกละเห็นไหมฮะมันจะมี หลักตลอดนะครับเป็นทางเลือกแล้วกันเป็นทางเลือกให้กับห,หลายๆท่านนะครับประกอบการพิจารณาลงได้ไม่เยอะครับราคาแทบไม่ได้ลงเลยอ่ะนะครับ4.75นี่คือเฉลี่ยไร่หนึ่งแสนแล้วกันนะครับประมาณนี้พักแป๊บหนึ่งเนี่ยเราก็ตีโอไปมันดูง่ายแล้วครับข้างหน้า250เมตรนะครับลึกไปประมาณ150-160เมตรนะครับหันหน้าออกคือออกเฉียงใต้แค่นั้นเองนะครับห่างจากกรุงเทพประมาณร้อ ร้อยเท่าไรเนี่ยร้อยสามสิบนะครับอยู่เราขวัญกัญจนบรุรีแต่อยู่ติดสุพรรณนะผมพมยายามจะเน้นนะครับเป็นอำเภอที่ติดสุพรรณเลยนะครับติดอำเภออู่ทองสุพรรณนนะ่ะติดอำเภอดอนเจดีย์สุพรรณนนะ่ะเออนี่ยยังไม่จบครับเนี่ยให้ดูก่อน ดูตรงนี้มันเหมือนไม่มีคุณค่าท่านต้องดูตอนแรกที่ผมรีวิวคือถนนนะถนนจะมองจจะเลยอะเออตามนั้นครับเป็นทางเลือกนะดูแปลงนี้เราอย่าลืมไปเปรียบเทียบแปลงอื่นนะครับกับอีกหลายๆเจ้าก็ได้นะผมกล้าพูดอย่างเงี้ยกับหลายๆเจ้านะครับเพื่อให้ท่านได้เป็นประโยชน์กับตัวท่านไม่ใช่เป็นประโยชน์กับตัวผมมีใครก็ขายของแบบผมล่ะยุแยงให้ไปยู่ที่อื่นให้เรียบร้อยก่อน้าไม่ชอบค่อยมาหาผมนะครับ มีแต่เขาเชียร์ว่ามาซื้อชั้นจีชั้นดีชั้นถูกชั้นเจ๋งชั้นของอะไรสารพัดแต่ผมไม่เอานะครับใจเขาใจเราครับผมจะซื้อของแล้วโดนคนอื่นบังคับหรือมัดมือชกนี้ผมไม่ชอบครับเพราะนั้นผมก็จะไม่ทําอย่างนั้นอ่ะเพราะนั้นเอาที่ท่านสบายใจอ่ะเนี่ยครับไม่สบายใจอย่าซื้อครับเอาที่สบายใจที่สุดซื้อความสุขครับซื้อทรัพย์สินให้ลูกให้หลานให้ครอบครัวอย่าไปซื้อความทุกข์เข้าบ้านครับจะซื้อที่นี่คุยกันเยอะๆนะครับ นี่ก็ยังไม่จบจบข้างหลังนึงครับอะเนี่ยครับต้องเชื่อรังวัดนะอย่าเชื่อผมนะอาจจะมีการขยับหลักอะไรบ้างก็ต้องดูรังวัดนะครับแต่มันไม่มากหรอกที่ยังไงมันก็ครบยังไงมันก็ครบครับเพราะมันรังวัดมาแล้วแต่ตอนที่รังวัดนะเราไม่ได้อยู่ด้วยไม่ใช่หรือนะครับเพราะเราก็ต้องตรวจสอบกันใหม่ครับเนี่ยถึงหลักสุดท้ายเนี่ยเนี่ย อันนี้เป็นเล้าเป็ดเล้าไก่เล้าหมูไม่มีกลิ่นหรอกครับอันไหนมีไม่ต้องกลัวหรอกครับผมจะรีบบอกนะครับมาถึงตรงนี้ที่งอกกับผมมองนะสองร้อยห้าสิบเมตรความยาวใช่ไหมลึกเข้ามาสิบกว่าเมตรใช่ไหมเท่าไหรแล้วโอ้โหหลายไร่ครับได้ที่ฟรีหลายไร่ถึงตรงนี้ครับเนี่ยถึงหลักอันเนี้ยอ่าผมม้อนถ,ถ้าออกไปก็ประมาณร้อยเจ็ดสิบกว่านะเนี่ย นี่คือความลึกตรงดิ่งนะครับอันนี้คือแนวสันหลังตรงดิ่งนะครับสองแนวสองเส้นผมคงไม่เดินไปนิดหนึ่งอะมันไกลครับก็ไม่มีอะไรมันก็จะโล่งหมดนะครับวันนี้ให้ดูอยู่2เส้นนะครับตรงไปก็เหมือนกันละตรงดิ่งไปตรงนู้นเลยนะฮะดูสองเส้นนี้ก็ค่อนข้างจุกแล้วไปเดี๋ยวเราไปดูผมจะพาไปดูระดับถนนนะครับออกไปมันก็ตรงไปที่บ้านเขาอะนะฮะเลาะไปตรงนู้นนะครับ มันดูง่ายๆผมเดินเฉียงเลยเหมือนสนามฟุตบอลน่ะกรรมการเวลาเขาวิ่งเขาจะวิ่งเฉียงใช่ไหมกรรมการฟุตบอลเขาไม่วิ่งตามลูกฟุตบอลหรอกตายดี่ย่งง่งนันนะฮะจุกเดินเฉียงใช่ไหมผมเคยเรียนตอนปฐมเคยเรียนฟุตบอลมาพอรู้อยู่บ้างนิดๆหน่อยอดีตปูกอ้อยบอกไปแล้วนะครับหลักเขตเขามีชัดเจนครับ ปเดินเฉียงเลยเดินเฉียงนี้ได้ทั้งปีกซ้ายปีกขวาครับดินเป็นดินร่วนปนทรายนะแต่ล่องน้ามันไม่มีนะครับแถวนี้ไม่มีหนองคลองบึงแรงต่างนะครับน้ําที่ใช้รถพืชพังก็มาจากการขุดบอ่อมาจากน้าปราปามาจากน้ําบาดาลน,นะครับขุดบ่อเองอะไรเองแต่ถ้าไปดูในบ่อน้ําไม่มีหรอกเพราะฝนมันยังไม่ตกนะครับปีหกสองนี่น้าแทบไม่มีเลยครับน้ําน้อยมากผมเฉียงไม่นุ่นเลยนะ เขียวไม่ต้องมาขามใหญ่เลยเหมือนกันอันนี้ปีกหนึ่งอันนี้ปีกหนึ่งนะครับดูที่อย่างเงี้ยข้อดีคือมันจะโล่งข้อเสียคือมันจะดูแรงๆเพราะอะไรเขายังไม่ได้ปลูกอ้อยโวแต่ถ้าเขาปลูกอ้อยนี่ภาพลงตาเลยนะเขียวขจีสวยเลยแต่มองไม่ดูเรื่องหรอกครับแต่สุดท้ายจะปลูกอ้อยไม่ปลูกอ้อยมันก็ผืนดินผืนเดิมไม่ใช่หรอกครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนี่เขากำลังทํา เ่าจะเตรียมปลูกมันสำปะหลังอยู่นะฮะเฉียงง่ายสุดครับเห็นไหมป่ามารกนะครับข้างหน้าที่เิดถน,นนนะ่ะปลูกบ้านได้นะแปลงนี้มาถมดินขุดบอ่อไม่ต้องซื้อดีหรอกขุดบอ่อขุดบอ่อเสร็จปุ๊บเอาดินในบอ่อไปถมปลูกบ้านนะครับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ได้ถามว่ามันเยอะไหมมันก็เยอะนะครับแต่ด้วยราคาครับด้วยราคานะครับ ทำได้หลายอย่างโอ้ถ้า250เมตรเนี่ยถ้ามีมีสัก5ครอบครัวเนาะครอบครัวละร้อยอ่าครอบครัวละห้เมตรได้ตั้ง5ครอบครัวแต่มันก็จะยาวๆนิดนึ่นงน,นะฮะแต่โชคดีที่แปลงนี้มันไม่ใช่เส้นขึ้เตี๋วหน้ากว้างมันเยอะนะเขาก็ปลูกอะไรกันนะแล้วมันก็จะวิ่งไปถึงตรงนู้นนะครับซื้อที่อ่ะต้องต้อง,ต,องต้องดูเพื่อนบ้านด้วยนะบางที เหมือนอยู่ดีๆเราไปสร้างศัตรูเงี้ยบางทีมันลำบากเพราะฉะนั้นต้องดูเพื่อนบ้านให้ดีนะครับนี่ผมพยายามจะพาไปเดินดูบ่อนะอต่ำกับถนนก็ตีไว้โดยเฉลี่ยก็ไม่ถึงเมตรหรอกครับผมไม่ถึงหรอกนะครับมันมีโคกมีมีเนินแล้วก็ว่ากันไปอนะปกติอ่ะบางที่สามสี่เมตรเลยนะเป็นเหวล,ลงไปเลยนะ ซื้อที่ต่ำกว่าถนนนะครับหมุนตัวซะหน่อยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเอาเวลาหมดเนี่ย4.75ล้านอ่ะอย่างเงี้ยนะครับหลายคนบอกเอ้ทำไมมันไม่เป็น4ี่เลนราคานี่ต่างๆมันไม่มีนะครับบางทีเราต้องอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงนะครับผมเจอบ่อยนะครับไม่ได้อะไรหรอกนะฮะบางทีต้องการไล่ละแสนยูทิสี่เลนมีบ้านพร้อมต้องการไล่เดียว บ้านได้เดียวติดสี่เดนบ้านพร้อมขอซื้อในราคาหนึ่งแสนหาให้ไม่ได้ครับตอบตรงๆเลยครับตอบตรงๆเลยคุณแดงด้วยนะต้องขออย่างนั้นมันไม่มีครับเราอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงครับเหมือนกันนะครับแปลงนี้ลงไปอยู่ติดถนนที่รถมันวิ่งขวักควายดิมันจะได้ไม่ละไรละแสนก็บาทมันก็หลายแสนหลายล้านอะ่ะลองเซิร์ชด,ดูแล้วกันนะ จุดนัดพบแปลงนี้คือปั๊มปตทนะครับอําเภอดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีถามว่าทำไมไปนัดตรงนั้นมันนัดตรงนั้นไม่สุพรรณนะฮะแต่ที่เราอยู่การแต่มันอยู่ติดกันที่มันอยู่ติดกันที่มันไม่ห่างกันมากครับไปดูบ่อหน่อยน้ําไม่มีหรอกเป็นปิ่มติตีนอยู่หน่อยเดียวครับแห้งไปหมดแล้วมั้งมคอเมื่อวันก่อนฝนตกหน่อยนึงเนี่ยอันนี้ก็ทางถนนนะ เอาเนี่ยบอ่อนี้ประมาณสักไล่กว่า,วามันจะมีได้ไงเพราะว่าฝนมันไม่ตกเนี่ยครับแบบนี้นะฮะอ่ะเนี่ยครับไล่กว่า,วาฝนตกกระตือดูระระดับคาบก็เกือบมิดเหมือนกันนะครับปีที่แล้วฝนมันไม่ตกเลยแถวนี้นะ ไปลองเดินอ้อมดูเนี่ยมันก็เป็นป่าอย่างเงี้ยต้นไผ่นี้อยู่ในเขตเรานะเนี่ยข้างหลังก็มาเรื่อยเรยที่เราที่ตอนแรกถูมเริ่มจำได้ไหมฮะว่ามันติดที่ถมดินนะครับสนใจก็098ลืมบอกเบอร์กีกแล้วศูนย์เก้แนะครับ098 สามแปดเอันนี้มันร่องน้ำสำหรับฝนตกไงฝนตกปุ๊บก็ไหลลงบ่อเลยนะครับอ่ะไปเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อขอนิยาตวิ่งนิดนึงครับอันนี้ก็ยังอยู่ในเขตเราเนี่ยยังอยู่ในเขตเราหมดเลยเนี่ยดูสภาพดิบดๆนี่ถนนก็เขตเรา ของเราจะเลาะบ้านนี้ไม่ใช่เขตเรานะครับบ้านนี้เราจะเลาะบ้านไปเลยเลาะบ้านไปเราก็ไปตรงหลังเลกขาเขตจุดนู้นอ่ะมาเรื่อยๆอันนี้สารอยู่ในเขตเรานะครับถนนอยู่ในเขตเรานะครับเห็นไหมมันก็ไม่ได้ต่ำกว่าถนนะไรมากมายทั้งหนาแล้วครับ แต่ผมต้องพูดไงไม่พูดเดี๋ยวก็เป็นประเด็นอีกครับเดี๋ยวผมเดินขึ้นถนนเลยแต่จะขึ้นทังต้นมะขามนะจะได้ชี้ให้ได้เห็นเนี่ยดินของเราก็เป็นดินอย่างเงี้ยโอเคพูดกันไปก่อนทิ้งท้ายเหนื่อยครับทนใหม่ ติดถนนเนี่ย250เมตรนะฮะลึกประมาณ150-160เมตรนะครับ26ไร่ครึ่งถนนคด,ดแดงนะ4.75ล้านนะครับหันหน้าออกคือออกเฉียงใต้นะครับห่างจากสุพรรณประมาณสัก30กิโลนะครับต่อยู่ในเขตเราขวัญน,นะกาญจนบ,บุรีนะครับแล้วก็กรุงเทพประมาณ130กิโลนัดเจอแปลงนี้นัดลงหน้าหนึ่งวันนะฮะปมปทสะกะโจมอเภอดอนเจดีสุพรรณบุรีใครไม่มาดูเชื่อใจกลัวไม่ทันคนอื่นจะมาจําเลยก็ได้นะครับแล้วก็มาดูแล้วแต่ท่าน แล้วแต่ท่านครับอันนี้ก็ะถมแปลงที่กระถมนี่สามไร่เขาไม่ได้ขายแล้วครับสามไร่เนี่ยตรงนี้ก็ตรงเข้าไปตรงดิ่งเลาะไปเลยเนี่ยเห็นไหมเขาปักทงไว้เนี่ยตรงดิ่งไปเลยนะครับแล้วตรงนี้ก็หมดเลยอันนี้ก็ขึ้นขึ้นถนนนะครับ อโอเคเราลองเดินไปตรงนี้กันหน่อยอีกสักรอบเห็นไหมน็อกรอบละบ้านเรือนคนเยอะอยู่เหมือนกันนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะมีความสุขเยอะๆนะครับดูที่เพลินๆนะครับใครตอนนี้ยังไม่ซื้อดูเพลินๆเพื่อสร้าง,งแรงจูงใจไปก่อนนะครับอย่าไปเรียดอย่าไปคิดว่าอีผมรีวิวต้องซื้อที่ไม่ใช่นะครับเพื่อความเพลินเพิน หมะขามนี่หลายร้อยปีนะฮะพุ่มใหญ่มากไปเดี๋ยวไปส่งกันตอนถนนอ่ะเนี่ยครับเห็นไหมฮะถนนก็กว้างเข้าไปนี้เดียวก็วัดชุมชนละหมู่บ้านคนอยู่ข้างในเยอะอ่ะเห็นไหม ตรงไปตรงนู้นอีกสองอยกว่าเมตรอะโอเคขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนมีแต่เงินมีแต่ทองนะครับชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับเอาที่ท่านมีความสุขนะครับ